สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ ซึ่งเราจะพูดถึงจุดเด่นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนเราในแต่ละปีก็จะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นแตกต่างกันไปนะคะ เนื่องจากอิทธิพลของดาวแต่ละดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนั้น ย่อมส่งผลส่งอิทธิพลที่แตกต่างกัน บางคนในปีที่ผ่านมาอาจจะมีวาสนาดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง บางคนอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางคนก็มีข่าวดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เรื่องสุขภาพ ทรัพย์สิน มรดก หรือบางคนก็มีวาสนาในเรื่องของคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุน ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเด่น วาสนาดี วาสนาเด่น ที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะได้รับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และต้องขออธิบายว่าแต่ละคนที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์นั้น ก็จะได้รับความดีความเด่นตรงนั้นแตกต่างกันไปค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละบุคคลประกอบกันด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ยังไม่ทราบ หรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เรื่องราวโดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจะพูดว่าวาสนาที่เด่นๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ประการแรกเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ มาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา สุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้า สุภะหมายถึงชื่อเสียง สุภะหมายถึงความสำเร็จสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงทางไกลทางต่างประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์อะไรที่คุณเคยทำแล้วไม่สำเร็จ หรือเคยทำเคยเริ่มแล้วมันยังติดติดขัดขัดเหมือนจะดีแต่มันยังไม่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเป็นปีที่ตัดสินว่ามันไปได้หรือไปไม่ได้ ชาวลัคนาราศีกันย์ฟังแล้วก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะบางคนเคยริเริ่มอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วมันดูลุ่มลุ่มดอนดอนบางทีก็ดูเหมือนดี บางทีก็ดูเหมือนแย่ อะไรก็ดูไม่ลงตัว มันยังไม่แน่ยังไม่นอนว่าจะเอายังไงกันแน่ ว่าจะทำต่อไหมหรือจะเลิกจากสิ่งสิ่งนั้น ปีนี้จะเป็นปีที่คุณได้ตัดสินใจค่ะ และถ้ามันดีมันจะดีต่อเนื่องเลย หรือถ้ามันไม่ดีคุณจะมีการล้มเลิกจากสิ่งสิ่งนั้น ยุติจากสิ่งสิ่งนั้นและได้เริ่มสิ่งใหม่ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชาวลัคนาราศีกันย์ ตรงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์อย่าเพิ่งตกอกตกใจว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายหรือเปล่าไม่ดีหรือเปล่าถ้าเราได้หยุดจากสิ่งสิ่งเดิมมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะชาวลัคนาราศีกันย์อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงบางคนคิดว่าจะต้องทำแบบเดิมต้องจมอยู่แบบเดิมไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าขอให้คุณรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวดาวพระพฤหัสดาวสุภเคราะห์ใหญ่และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรมาอยู่ในเรือนสุภะแบบนี้สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนนะคะแล้วดาวมฤตยูก็โคจรสถิตอยู่ในเรือนสุภะมันจะเป็นตัวตัดสินว่าการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นและการเปลี่ยนแปลงสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคุณพลิกมันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนมีความก้าวหน้ามากขึ้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าคุณจะต้องกล้าเปลี่ยนอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับมันแล้วแต่มันก็ยังดูติดติดขัดขัดลุ่มลุ่มดอนดอนจะไปต่อก็ดูยากคุณอาจจะมีเกณฑ์ยุติจากสิ่งสิ่งนั้นนะคะและมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มสิ่งใหม่เจอลู่ทางใหม่ๆเจอหนทางใหม่ๆยกตัวอย่างง่ายๆคนที่เขาย้ายงาน เขาอาจจะตันแล้วกับสายงานเดิมโอกาสในการเติบโตโอกาสในการก้าวหน้าโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันไม่มีแล้วเขาก็จะย้ายไปอีกสายงานหนึ่งนะคะไปสู่สังคมใหม่ๆไปเจอโลกใบใหม่ ไปเจอวัฒนธรรมใหม่ๆไปเจอผู้คนใหม่ๆก็มีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าต่อไปในหนทางใหม่ที่ตัวเองเลือกมันเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นอย่ากลัวกับการย้ายงานอย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณมันจะเกื้อกูลให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันนั้นแตกต่างไปจากเดิม ชาวลัคนาราศีกันข่าวดีของคุณลำดับต่อมาคือคุณจะมีคู่ที่เกื้อกูลส่งเสริมสนับสนุนอันนี้ถือเป็นความโชคดีอย่างมากนะคะชาวลัคนาราศีกันดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ ใครที่มีคู่จะได้คู่ที่ดีมากๆคู่จะคอยส่งเสริมผลักดันเกื้อกูลคู่จะดูแล take care ตัวคุณเป็นอย่างดี ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องของความรักความใคร่ก็จะเป็นคนที่ทำด้วยกันอย่างเช่นเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner จะเจอคนดีๆ จะมีทีมที่ดีทีมที่เก่ง เพื่อ partner เพื่อนร่วมงานที่คุณทำงานด้วยเขาจะเก่งมีความรู้มีความสามารถที่จะลงทุนได้ที่จะต่อยอดไปได้ที่จะลุยไปกับคุณได้ลักษณะนี้ค่ะหรือท่านใดที่ไม่ได้มีคู่นะการที่คุณทำอะไรอยู่แล้วได้ความ support ได้รับความสนับสนุนเกื้อกูลจากคนในครอบครัวอันนี้ก็ถือว่าดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันจะเป็นปีที่คุณได้เจอกับกัลยาณมิตรดีๆโดยเฉพาะสมัยจะฟันธงไปที่เรื่องของคู่เลยนะคะ จะเน้นไปที่เรื่องของคู่เลยคือคู่ดีมากนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าคนรักคู่รักจะคอยเกื้อกูลและ support ตัวคุณดีมากๆไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรไม่ว่าคุณจะมีเรื่องราวทุกข์ร้อนอะไรไม่ว่าคุณจะมีความสุขหรือจะมีความชื่นมื่นใดๆเขาก็คอยเคียงข้างคอย support คุณนะคะหรือบางคนคู่อยู่ไกลกันแต่ว่าได้รับกำลังใจดีๆเสมอมาได้รับการเกื้อกูลเท่าที่เขาจะทำได้เสมอมาแบบนี้ก็ถือว่าดีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ประการต่อมาค่ะที่ถือว่าเป็นจุดดีจุดเด่นของชาวลัคนาราศีกันย์เลยนั่นก็คือเรื่องของมรดกทรัพย์สิน ที่ทางทรัพย์สมบัติของมีค่าคุณจะได้สิ่งใหม่มาครอบครองในปีนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดอยากจะวางแผนซื้อบ้านซื้อรถหรือวางแผนซื้อของที่มีมูลค่ามีราคาซึ่งแต่ละคนเนี่ยให้ความหมายของคำว่าของมีราคาไม่เหมือนกันบางคนบอกว่ารถจักรยานยนต์หนึ่งคันนี่คือของที่มีค่ามากๆแล้วคุณก็จะได้มาครอบครองบางคนบอกว่าต้องเป็นบ้านหลังใหญ่หลังโตคุณก็จะได้มาครอบครองมีโอกาสได้กู้มีโอกาสขอสินเชื่อผ่านมีเกณฑ์ได้มรดกด้วยมีเกณฑ์ที่จะได้สืบทอดกิจการต่อจากครอบครัวได้ข้องเกี่ยวกับธุรกิจกงสีหรือมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สมบัติจากคุณพ่อคุณแม่มีการจัดสรรแบ่งที่แบ่งทางกันหรือถ้าตัวคุณเป็นพ่อแม่เป็นผู้ปกครองเป็นผู้สูงวัยคุณก็จะมีเกณฑ์จัดสรรให้กับลูกหลาน นะคะซึ่งมันจะมีเรื่องราวของความชื่นมื่นมีความยุติธรรมเข้ามานะคะไม่ได้มีปัญหาว่าคนนั้นได้มากคนนี้ได้น้อยไม่ได้มีเรื่องราวที่มันต้องถกเถียงหรือแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างมันจะเอื้อทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีความสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะสมัยต้องบอกเลยนะ ในเรื่องของหลักทรัพย์ทรัพย์สินหรือของมีค่าอันนี้ก็เป็นวาสนาดีวาสนาเด่นของคุณเช่นเดียวกันบางคนบอกว่าได้ซื้อทองหนึ่งบาทราคา สามหมื่น กว่าบาทอันนี้คือของมีค่ามากๆแล้วในชีวิตก็ได้นะคะคือแต่ละคนอย่ามาอย่าประเมินว่าโอ้โหของสิ่งนั้นต้องมีมูลค่าเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ใช่นะคะ เราก็ต้องดูสถานะดูตาม บริบทของเราด้วยว่าสิ่งไหนเป็นของมีค่าสำหรับเรานะคะซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยโดดเด่นมากๆในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางหรือบางคนบอกว่ามีบ้านแล้วมีรถแล้วและในปีนี้จะเป็นปีที่คุณได้ปลดหนี้อย่างนี้ก็ได้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ทางเช่นเดียวกันจะมีความโดดเด่นมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ประการต่อมาค่ะที่ถือว่าเป็นข้อโดดเด่นซึ่งมันจะเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางอีกประการหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการโยกย้ายค่ะชาวลัคนาราศีกันย์จะมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายบริษัทโยกย้ายออฟฟิศย้ายแผงขายของมันเป็นเรื่องของสถานที่มันจะเกี่ยวกับคุณอย่างมากเลยทีเดียวในปีนี้จะมีความเด่นจะมีความเฮงเข้ามาชาวลัคนาราศีกันย์บางทีได้ย้ายที่หลับที่นอนได้ย้ายที่อยู่อาศัยนะ บางคนได้ย้ายออฟฟิศได้ย้ายสำนักงานได้ย้ายร้านค้าจากเดิมที่เคยตั้งอยู่ตรงนี้ไปได้ทำเลที่ดีกว่าไปอยู่อีกที่นึงหรือว่าไปได้ในที่ที่มันราคาเช่าถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของทำเลที่ตั้งจะมีข่าวดีในเรื่องของสถานที่อันนี้โดดเด่นมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ นะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวเด่นวาสนาดีวาสนาเด่นของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยว่าคุณอยู่ในสายงานใดนะ อย่างเช่นเป็นแม่ค้าขายของในตลาดคุณอาจจะได้แผงใหม่ ทำเลที่ขายใหม่ ที่มันทำเลดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไปได้ที่ใหม่ที่ค่าเช่าถูกกว่าเดิม หรือถ้าคุณเป็นออฟฟิศนะคะ เคยเช่าอยู่ตรงนี้ แล้วรู้สึกว่าลูกค้าเข้าน้อยจังเลย ไปอยู่อีกที่หนึ่ง ปรากฏว่าลูกค้าเข้าเยอะคึกคักมากกว่าเดิมที่จอดรถก็มี อะไรอย่างเงี้ย สะดวกสบายต่อลูกค้ามากขึ้น ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ พยายามที่จะกระตือรือร้นพยายามที่จะเสาะแสวงหาสิ่งดีๆมาเกื้อกูลดวงชะตา ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นได้รับกับโอกาสดีๆ มีความเฮงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆ พิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆ เพื่อให้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ